ลมพัดตึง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 กำ
เชิญมา
กระดึงเขต
เชิญมาฟังทางนี้ครับพี่น้องธนาคารหมู่บ้านมาแล้ว ประหยัดด้วยการออมเตรียมพร้อมในชีวิตเก็บออมวันละนิดสร้างชีวิตให้มั่นคง เครือข่ายธนาคารหมู่บ้านตำบลช่องสาลิกาขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกท่านมาร่วมสมัครเป็นสมาชิกธนาคารหมู่บ้านและร่วมทำบัญชีครัวเรือนเพื่อเงินทุนเพื่อเงินออมเพื่ออาชีพเพื่อรายได้เพื่อประโยชน์ในวันนี้เพื่อชีวิตที่ดีในวันหน้าเสริมสร้างนิสัยรักการออม
จะย้อนคืนหลัง
อย่าพึ่งนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้บัญชีครัวเรือนของท่านถ้าทำวันนี้จะแก้ไขปัญหาหนี้สินได้อย่างยั่งยืนจะส่งผลให้ท่าน 1. สามารถวางแผนการใช้จ่ายเงินที่ยังคงเหลืออยู่ได้อย่างรอบคอบระมัดระวังและมีประสิทธิภาพเพื่อที่จะได้ไม่ใช่จ่ายเกินกว่ารายได้
ทางเมือง
2. สามารถควบคุมพฤติกรรมในการใช้จ่ายของตนได้ตัดหรือลดค่าใช้จ่ายที่มันจะเป็นลง
ได้
3. หาหนทางในการเพิ่มรายได้ 4. มีเงินออมเพิ่มขึ้นและ 5. ทำให้หนี้สินลดลง
บ่ได้นอนแนบ
มาร่วมสมัครกันในวันประชุมสัญจรหรือวันทำการธนาคารพัฒนาหมู่บ้านที่น่าอยู่พร้อมพบกับกิจกรรมเกมสนุกสนุกและของรางวัลมากมายมาเปิดบัญชีเงินออมรับของที่ระลึกกันไปเลยมาสมัครกันเยอะๆนะครับยิ่งออมยิ่งรวยกันไปเลย